สวัสดีครับ เกษตรร้อยซาวก็มาอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพามาชมสวนผักหวานนะครับ มาชมการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็สิเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก นี่มันต้นใหญ่แล้ว มันก็เลยได้ใส่ได้ครับ ถ้าจริงๆ ปุ๋ยสดกะสิบ่ใส่ต้นน้อย แต่ว่านี่ต้นมันใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่วิธีการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยคอกนี่ ก็สิโรยโรยโรยตามพื้นแบบนี้ห่างๆ ต้นนะครับ นี่โดยรอบต้นประมาณนี้นะครับ นี่ก็ยังใส่บ่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ใส่โรยโรยโรยให้ทั่วนะครับนะ โรยให้ทั่ว ให้ทั่วพื้นที่มีต้นผักหวานอยู่เด้อ นี่ครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าพักใบนะครับ พักใบพักต้นนะครับ นี่ก็จะโดยประมาณนี้นะครับ นี่ พักใบพักต้นมัน นี่ยังใส่บ่ได้แล้วนะครับ เบิ่งทางที่ใส่แล้วนะครับ นี่ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วแล้ว นี่ก็จะโดยประมาณนี้นะครับ นี่ ใส่ไปเลย นี่ครับ ใส่ห่างๆ ต้นโดยประมาณนี้ครับ เพราะว่ารากมันหากินไกลได้แล้วนะครับ รากผักหวานป่าหากินไกลได้แล้ว โรยโดยรอบเลยครับ ที่มีต้นผักหวานอยู่แล้วก็สิประมาณนี้ครับ ในการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยครับ นี่ครับ โรยไปโดยรอบเลย เดี๋ยวรากมันดูดซึมได้หมดแล้วครับ นี่ แม่นหมด นี่ก็แม่น นี่ครับ นี่วิธีการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเด้อครับ ผู้ใดมีก็นำไปประยุกต์ใส่สวนเจ้าของได้นะครับ ต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ คละกันไปนี่ นี่ต้นพี่เลี้ยงครับ โดยประมาณนี้ครับ ห่างๆ ก็ได้ครับ มีหลายต้นที่ตัดแต่งไว้อยู่นะครับ ในส่วนของพี่เลี้ยงนะครับ ถ้ามันคุ้มเกินไปมันก็บ่ค่อยดีปานใดครับ ต้องให้มันพอดีพองามกันนะ นั่น มันก็สิพรางแสงลักษณะนี้ครับ ดีนะ วันนี้แดดออกครับ มันก็สิพรางแสงโดยประมาณนี้ครับ พอหน้าแล้งมาเฮาก็ต้องเปิดอีก เปิดให้เพิ่นรับแสงเต็มที่เพื่อสิได้ออกยอดนะครับ หน้าฝนนี่ก็ทำความสะอาดสวนไว้ บ่ให้มันรกนะครับ ถ้ามันรกหญ้าวัชพืชมันก็ปกคลุม มันก็บ่ดี มันแย่งอาหารจากต้นผักหวานนะครับ นี่ครับ โดยประมาณนี้เด้อ วิธีใส่ฝุ่น นี่ ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับ นี่ ต้นใหญ่แล้วมันเลยเฮ็ดง่ายครับ แต่ต้นน้อยๆ มันเฮ็ดยากนะครับ นี่ ต้นน้อยต้นใหญ่คละกันไปนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวให้เพิ่นเอามาลงให้อีก ผมซื้อปุ๋ยคอกก็ซื้อเพิ่นสอบละ 30 บาทนะครับ เพิ่นเอามาส่งให้ถึงที่เลย แล้วก็เพิ่นโรยให้พร้อมนะครับ เทให้พร้อมนะครับ แต่ว่าเราต้องตามกำกับนะครับ เพิ่นอาจจะบ่รู้จักนะครับ อาจจะไปเทใส่โคน แต่ว่ามันสิเกิดความเสียหายกับต้นผักหวานเฮาได้นะครับ สวนนี้บ่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวก็คงจะเอามาใส่ในส่วนต้นใดที่มันใหญ่นะครับ ต้นน้อยก็บ่ทันได้ใส่แล้วครับ นี่ ชมไปเรื่อยๆ เด้อ นี่ นี่ต้นผักหวานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวบ่ได้ใส่ แต่ว่าผมก็ใส่แล้วล่ะ หน้าแล้ง ดินมันก็ดูดซึมลงไปหมดแล้วล่ะครับ นี่ แม่นหมดแล้วนี่ ต้นผักหวาน อันนี้เพิ่งเลิกเก็บนะครับ นี่ ยังเป็นกิ่งให้เห็นอยู่นี่ เดี๋ยวก็คงสิแตกยอดแตกหยังออกมาใหม่ ยังใบใหญ่ดี ใบใหญ่ๆ กรอบๆ นะ นี่ นี่ครับ ใบใหญ่ๆ กรอบๆ มันอยู่โดยประมาณนี้เด้อ นี่ส่วนของต้นน้อยนะครับ ต้นน้อยก็มีหลายต้นอยู่ นี่ครับ มันอยู่โดยประมาณนี้ นี่ก็ต้นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ต้นน้อยนี่ ร่มเพิ่นก็ต้องประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์นะครับ เลยที่ค่อนข้างที่จะมีร่มหนาแหน่จักหน่อยนะครับ ส่วนที่ร่มบ่ถึงก็มีนะครับ อยู่แดดก็มี อาศัยไอ้ตะกร้าครอบ ต้นใดมันใหญ่แล้วก็เปิดตะกร้าออกไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ต้นน้อย ยามปลูกรุ่นยังสิบ่ได้อันนั้นนะครับ นี่ครับ ยามผู้ใดปลูกรุ่นปลูกหลังยังสิบ่ท้อนะครับ นี่ต้นน้อยๆ ครับ ปานหญ้า นี่ มองก็บ่เห็นนะครับ เพราะเพิ่นต้นใหญ่มาแบบนี้แล้วนี่ โอ้ สบายเลยครับ นี่ บริหารจัดการง่ายครับ บางทีปลูกพร้อมกันโตบ่ท่อกันก็มีนะครับ ลางต้นก็สูงท่วมหัว ลางต้นก็เลียดินอยู่ก็มีนะครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยัง ก็เพี้ยนๆ ค่อยๆ ประคบประหงมมันไปนะครับ ประคบประหงมในที่นี้ก็บ่แม่นว่าสิเร่งฝุ่นเร่งปุ๋ยนะครับ ค่อยๆ รดน้ำไป อย่าให้ขาดน้ำในยามหน้าแล้งนะครับ แต่ว่ายามหน้าฝนก็ปล่อยเพิ่นได้เลยนะครับ เพราะว่ามีฝนตกตลอดอยู่แล้ว ชุกจนบ่อยากให้หลายกว่านี้พุ้นละนะครับ ก็โดยรวมก็สิโดยประมาณนี้นะครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ดีนะครับ ก็อยากได้ประมาณนี้ครับ ต้นนี่ก็บริหารจัดการได้นี่ ต้นใหญ่ๆ แบบนี้นี่ คันเพิ่นใหญ่แบบนี้หมดทุกต้นก็สิโอเคเลยนะครับ นี่ ค่อยๆ ไป กำลังสิงาม กำลังสิใหญ่ก็มีนะครับ ต้นนี้ก็กำลังสิงามนะครับ ผมก็เอานี่ครอบไว้นะครับ นี่ ครอบไว้กันไก่มาเคลียร์นะครับ นี่แม่น ต้นผักหวานนี่ นี่ครับ แม่น กันไก่กันหยังไว้นะครับ ต้นกระถินมันรก ผมก็เลยตัดออกไว้นะครับ นี่ ถ้าแบบนี้เราเฮ็ดง่ายแล้วครับ ถ้าโตประมาณนี้เฮ็ดง่ายแล้วนะครับ ในการบริหารจัดการง่ายแล้ว นี่ครับ แต่ใหญ่ๆ ลักษณะนี้ บริหารจัดการง่ายนะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จัดสรรปันส่วนเฮ็ดให้ได้ลักษณะนี้นะครับ หาตะกร้ามาครอบนะครับ ตะกร้าก็สิเป็นตะกร้าผักเก่าครับ บ่ได้ว่าสิเจตนาไปซื้อที่เพิ่นเฮ็ดขายเป็นกิจจลักษณะนะครับ ผมก็ไปขอซื้อเพิ่นจากตลาดสดนะครับ ให้เพิ่นเก็บไว้ให้นะครับ บางทีอาจสิตกใบละ 2 บาท 3 บาทนะครับ ใบใหม่ใบงามก็สิให้เพิ่นราคาดีแน่นะครับ นี่ แต่ว่าเครือไม้นี่หลายครับ นี่ แบบนี้ดึงออกโลดนี่ นี่ครับ เครือไม้แบบนี้อันตราย เวลานั้นมันเป็นรัดต้นผักหวานนะครับ ก็สิโดยประมาณนี้ครับ ครอบไว้ลักษณะนี้นะ คันผู้ใดปลูกใหม่ก็ได้นะครับ นี่ ครอบไว้แบบนี้นะครับ ยามหน้าแล้งถ้ามีโซลาร์เซลล์ก็ปล่อยใส่ให้ทั่วสวนไปเลย ไผมีโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ ถ้าบ่มีโซลาร์เซลล์ก็ค่อยๆ เอาใส่ด้านนั้นด้านนี้นะครับ เปิดใส่ด้านนั้นด้านนี้ ก็เปิดลากสายยาง แล้วก็ไปวางไว้ น้ำมันไหลไปเอานะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆ ผมก็บริหารจัดการง่ายครับ นี่ เวลาถางหญ้าถางหยังก็บ่ได้คิดยากว่าสิถืกต้น นี่ครับ นี่ ต้นใหญ่ๆ แบบนี้ ถางหญ้าสบายเลย นี่ครับ นี่เป็นกองไอ้มูลสัตว์ที่ผมเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้นะครับ ยามมันสิได้เอาใส่ใกล้ต้นได้เลย เพราะว่ามันเย็นแล้ว มันบ่ฮ้อนนะครับ ก็สิได้บริหารจัดการในส่วนในการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ได้ง่าย แล้วก็บ่ต้องย้านว่ามันสิเค็มนะครับ ผมก็เลยเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้นะครับ ซื้อปุ๋ยคอกเพิ่นมาแล้วก็เอามาล้อมเป็นคอก แล้วก็เอาฟางเอาใบไม้นะครับ ปกคลุมไว้นะครับ ให้เพิ่นทำปฏิกิริยากัน ให้มันได้กลายเป็นปุ๋ยหมักนะครับ นี่ สภาพโดยรวมครับ ถ้าเฮ็ดได้จั่งซี้รอดหมดครับ เปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับ จัดสรรปันส่วนให้ได้แบบนี้ นี่ครับ แล้วถ้ามีโอกาสก็ยังมาศึกษาหรือสิคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ บ่เข้าใจจั่งใดแล้วนะครับ ผมสิได้แนะนำได้ถืกนะครับ ถ้ามีรูปภาพก็ลงรูปภาพในใต้คอมเมนต์ให้ผมเบิ่งนำก็ได้นะครับ ผมสิได้แนะนำถืกนะครับ จากประสบการณ์มาแล้ว 13 ปีนะครับ สวนนี้เป็นสวนที่อยู่อำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 4-5 โลนะครับ ห่างจากตลาดเจริญศรีอยู่ประมาณ 3 กิโลนะครับ 3 กิโลเมตรนะครับ ถ้าใหญ่เบิดผมก็สิได้เปิดสวนอย่างเป็นทางการนะครับ เปิดทั้งสองที่นะครับ อาจจะวิ่งไปวิ่งมาระหว่างเชียงยืนกับวารินนะครับ เพราะว่าอยู่ทั้งสองที่นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกผักหวานป่าบ่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ